สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยฮ้อนเอาคือเอาเนาะมื้อนี้เนาะเอา
ขนาด
เป็นตะฝนตก
นี่ขนาดหาโมงแลงหาโมงกว่าเกิดเลยครับนี่
อ่ะ เอาคักเอาเนี่ยโอ้ยเที่ยวอาบแต่น้ำเนาะ
ฮ้อนหลาย มื้อนี้แห้งตากแดดมืดมือผมนะ
อ่า
ตากแดดมืดมือเลย
อืมกะยาเพิ่นเถาะ อ่า
<laughs> เอฟ ซี โทรมาถามตัวเลข <laughs> รับโทรศัพท์อยู่ยังมือกันวะครับ
อ่า
<laughs> เมื่อกี้นี่ก็
กะยาแล้วเถาะแล้วอยู่นั่นล่ะ อืม อ่ะ
คือ
เอาเว้าไปรถเฮา
เอา วันนี้ก็ จังว่า เมื่อเช้านี่ใจบุญกับเขามามันบ่ครับ
เขามาอยู่
ได้ยิน ว่า
เอ้ยเอา
โอ้ย
เอาจักหน่อยซะก่อน
จังว่าเอาเอาเราให้เพิ่นจักหน่อยสักก่อนครับมันสิบ่แล้ว
อ่า
จังว่ายามมื้อเช้า ยามมื้อเว้นไปเฮ็ดเวียกยามมื้อแลงจังค่อยได้ ออกมาหาเลาะ
อืม โอ้ยมันก็ฮ้อนก็เอาพุ่นเนาะ
เนาะ
เป็นตาฝนตกให้นี่เออเป็นตาฝนตกให้นี่
ฮ้อนเป็นตาตายอีหลีดิ
ว่าง จนแสบตาหมด แสบตาเลี้ยวไปนี่จนได้ใส่แว่นอย่างนี้นะ
เออ
มันฮ้อนมันเอามันแสบตา
เหงื่อก็ออกเพราะเหงื่อแล้วไหลเข้าตา
อืม เออนั่นล่ะ
จังว่าจะมื้อนี้ไปโอ้ยสนอกไปของไปกันลกหญ้าอยู่กลางแดดเนาะแมบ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 อยู่สูบน้ำแล้วก็ลกหญ้านำเอาฝุ่นไปเทแก้
อืม เอาอัน
ฝุ่นไปเทนำ
ขุดขุดซาน่ะออกน้ำดีบ่
ที่ผมขุดบ่ครับออกอยู่ดิ
อืม
ที่ผมขุดอยู่หน้าถ้ำ
อ่า
ครับออกอยู่ ออกน้ำ หน่วยแรกผมขุดตอนเดือนธันวา โอ้ยเกือบท่วมหัวคนนี้นะน้ำครับ
อืมโอ้ดีน้ำดีอยู่
ครับแล้วก็อีกอันนึงขุดช่วง เดือน เดือนไหนล่ะเดือนมีนา
อืม
มีนา ครับขุดมีนาหันกะ ออกคือกันเพียงหน้าอก
อืม
ครับ ได้อยู่ มันเจอตาน้ำ
ไข่อยู่ไข่อยู่มันสิมีน้ำให้ห้วยกล้วยลงกิน
ครับ เออ เอาเดี๋ยว มันสิมืดนี่จากมันสิบ่เห็นหุง
<laughs>
<laughs> น่า จักมือแล้วนี่ครับแต่บ่ได้ลงของป่านบ่แม่นสามสามมือเนาะ
เอา สามมื้อให้สี่มื้อนี่
สามสามมือสี่มือ
อ่า
แต่ว่า คลิปก่อนหน้านี้เน้นไปแล้วดิ หาสามกับศูนย์ห้า
อ่า
เน้นเน้นเน้นไปแล้วเพราะว่า ฝัน เกี่ยวกับรถอีเขียวเนี่ย
เดี๋ยวก็เลยที่เขียวมันไปหาย
ครับรถหายนี่
ไปหายอยู่ในวัดอ่า
ครับ
ไปหายอยู่ในวัดบัดนี้มื้อรุ่นมากกับฝันว่าไปขายผ้าเนาะอ่าคนไปขายผ้าก็ไปเกี่ยวกับรถมา
ครับ ครับ
อืม
เพราะคือจังป้าบอกว่า ถ้าฝันว่าหนึ่งถ้าฝันว่ามันหายนี่ออกรถ
อ่า เมื่อวานก็ได้สอบ
เมื่อวานก็ได้ซ่อมพร้อม
เมื่อวานได้สอบขี่ไปบ้านดุงเนาะ
ครับ
ขี่ไปบ้านดุง เบรกบ่อยู่แหม
เอา
โอ้ยแฮงแฮงมารถติดอยู่หม้องเซเว่นไซน่ะหม้องหม้องหม้องที่ทางอันนี้นั่นนั่นนี่กัน
ครับ ครับ
โอ้ยตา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 ยดึงเบรกมือดึงเบรกมือ
ให้ดึงเบรกมือเอา
เหยียบเบรกเออเบรกอันนั้นบ่ได้
เออเบรกเหยียบนี่บ่อยู่เลย
เออ เหยียบเหยียบบ่อยู่เกียบเดี๋ยวซ้ำนี่สิไปส้นท้ายเขา
เอาละ
แล้วมามันจอดหาซ่อม
ครับ
อ่า
หนึ่งถ้าฝันว่าหายออกรถออกทะเบียนรถ
อ่าอ่า อ่า
สองถ้าได้ซ่อมออกรถ
<laughs>
<laughs> ก็ย่ำครับแถงนี้
เฮาว่าจักสิย้ำตัวใดล่ะอยู่ใน้นี่ล่ะ
โอ ย สามเจ็ดศูนย์ห้านี่เนาะ
แม่น
สามเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์มาแห้งเลยครับปาก
เฮาก็มักแถวที่ศูนย์ห้านี่ก็ได้มัก
แม่นบ่
มักมักศูนย์ห้า
แต่ว่ากัเป็นตัวเน้นแล้วล่ะเนาะ
เป็นตัวเน้นแล้วแต่
ห้าสามกับศูนย์ห้าเป็นตัวเน้น
ศูนย์ห้ากับห้าสามนี่ล่ะ ศูนย์ห้ากับห้าสามนี่เฮามัก
ครับ มานี่หลังจากนั้นมามี ฝันต่ออีกแน่บ่ครับมีมีมีฝันอีกบ่
อัน มีฝันอยู่แต่ว่าฝันฝันฝันในคืนเดียวกันสองสองเรื่อง
โอ้คืนเดียวสองฝัน
เออคืนเดียวสองฝัน
แสดงว่านอนหลับดีมื้อนี้ <laughs> ฝันสองรอบ
<laughs> เอา ยามหัวค่ำแม่นบ่ก็เข้าห้องแอร์บ่เลิกมากก็ออกห้องแอร์มาห้องพัดลม
ครับ ครับ เออ
เออเป็นจั่งซั้นถ้าซั้นคันห้องแอร์โจรแจ้งน่ะคือเป็นเป็นป่วยเลยเป็นหวัดต่อเลยอืมบ่นอนบ่ได้ห้องแอร์ยามยามยามหัวค่ำน่ะ
ครับ เนี่ย ก่อนเที่ยงคืนนี่ต้องนอนห้องแอร์หลังเที่ยงคืนไปนี่ต้องนอนห้องพัดลม
แม่น แม่น
<laughs> เออเนาะ
สิเอาปานใดคนผู้เดียว นอนสองห้องเลย
เอามาจังไหนครับบัดนี้ฝันมาจังไหนบัดนี้
อัน ฝันว่าอัน ญาตินี่แหละ
อันอันนี้คือตอนที่นอนห้องแอร์เนาะ
เอออัน <laughs> ห้องแอร์นี่ล่ะ อันญาตินี่เราเสียชีวิตแล้วล่ะ เราเสียชีวิตแต่หลายปีแล้ว
ครับ
อืม บาดนี้อัน ฝันว่าเราตาย ฝันว่าเราตายอีกเรานอนอยู่ในอยู่ในโลง
ฝันว่าตายอีก
อืมฝันว่าเราตายอีก
ทั้งทั้งที่ตายไปแล้ว
ทั้งที่ตายไปแล้วอืมสิพากันหาม สิพากันหามกับเมียเพิ่นน่ะ
ครับ
หามแล้วเมียเพิ่นน่ะไปคาบคาบคาบเอาขาคาบลงห่วยมันสิหามได้สมมุติกันเอิ้นว่าสิเขาบ่ได้เอามาหามนี่ว่าซั่น
เอาเอาไปเอาขาไปคาบกระโหลง
เอาขาไปคาบก็ลง
อื
บัดนี้ก็เลยไปคนละคนละทางว่าซั่นดอกว่า
ม ครับ
เอาไปคนละทางนะ มันสิเป็นหยังเลขสิหามซะนี่ นี่ล่ะเฮาเฮาเฮามึนอยู่นี่
เลข เลขสิหามติ คันหามมันสิหามท่าใดล่ะฮึ คันหามท่าคาบนี่หามบ่ได้
หามบ่ได้บัดนี้ก็เลยบอกว่าห้วยมันสิหามได้จังไดหามจังซี่ว่าซั่น
ครับ
เออเพิ่นก็เลยออกเออเพิ่นก็เลยออกไปไปหามคนละท้ายอันเพิ่นเพิ่นอยู่หัวเฮาอยู่ท้าย
ครับหามโลง
หามลงสิไปจมไปไว้หม้องอันนั่นน่ะหม้องที่มันเหมาะสมที่ว่าสิใส่ดอกไม้นะสิไป หม้องอันนี้นะ
ครับแล้วคนตายอยู่ในกะโหลง
คนตายอยู่ในกะโหลงแล้ว
สิบ่สี่ศูนย์สี่ซะบ่ซั่นสี่อยู่หัวสี่อยู่ท้าย ศูนย์อยู่กลางหรือหรือสิสี่หกสี่บ่บ้าเป็นเป็นผีมันบ่คนตายมันบ่ครับ
ศูนย์อยู่กลางว่ะ เป็นผีเล่าตายแล้ว
มันมันสิเป็นหยังบัดนี้เป็นศูนย์หรือสิเป็นหยัง ถ้าคนตาย
ยังว่า
อืมสิเพิ่มบ่จั่งใดเนาะบาดนี้เนาะคือว่าจั่งซั้น
เพิ่มอยู่บ่
จั่งว่า
ว่างหันบ่เพิ่มนี่มื้อเช้านี่บ่ได้เพิ่ม
แม่นบ่
มีแต่เฮาเลขที่เฮามักคือซื้อว่าอัน หนึ่งศูนย์หกนะเลขมักเลขตัวเก่า
ครับ โอ้มักเลขตัวเก่า
เพิ่มมักว่าว่ามันมัน มันมันมันเคยสิเป็นจังซี่จังซี่นะ
โอ้แล้วฝันเห็นผีฝันเห็นคนตายนี่มันสิมาหก
แม่น
ศูนย์หกก็เลยมักเลขตัวเก่านำ
มาเลขตัวเก่านำ
บ้า
เลยเลยเฮาเลยว่า มันออกไปแล้วอันเก้าศูนย์หกมันมา
แม่นครับ
เฮาเลย ว่ามัน มักเลขหนึ่งศูนย์หกนี่ล่ะ
สิมาซ้ำห้อยเก่าคืองวดหนึ่งศูนย์หกบ่ออกหนึ่งศูนย์หกแล้วก็มาออกหนึ่งศูนย์หกอีก
ต่อกันเด้ บ่ออก ออก หนึ่งศูนย์หกก่อน
ครับ
บัดนี้มันมาออกเก้าศูนย์หกเที่ยวนั้น เพียงเปลี่ยนตัวเดียว แม่นบ่เฮ้อเฮ้อโอ้หัวท้ายตัวนั้นเนาะท้ายท้ายท้ายหกตัวเนาะ
แม่น แม่นครับหัวหัวหกหกหัวหกตัว
เออท้ายหกตัว มันออกซ้ำตัวเก่าเนาะอันออกซ้ำตัวเก่า
สามตัวสามตัวนี่ออกตัวเดียวตัวเก่าเลยหนึ่งศูนย์หกบัดนี้ก็มาออกหนึ่งศูนย์หกอีก
อ่า อ่า
บัดนี้มันออกเก้าศูนย์หก
มันเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแต่ตัวตัวแรกๆเท่านั้นตัวรักแสงเท่านั้น
งวดวังหัน ตัวรักแสน ครับงวดนั้นนี่
อืมเออเออ
โอ้ยเสียหัวยังไงเลยงวดนั้นผม
โอ้ยได้ทั้งสองเนาะ
<laughs> ได้ทั้งสองงวด
ได้ทั้งสองงวดจังว่าก่อนที่ได้ทายกัน
ก่อนสิได้ถ่ายคลิป
เออก่อนที่ได้ทายคลิปกันนะสามตัวแตกตลอดเนาะสาม
สามตัวแตกตีงวดนั้น
โอ้ยเที่ยวนั้นมีแห้งเติบได้ใส่หนี้ใส่สิน
ครับ งวดอ่าเที่ยวเที่ยวได้สามตัวแตกนั่นติ
แมน เที่ยวนั้นมันสามตัวแตกเลี่ยงกันสองสองงวดเนาะ
เอ้า หนึ่งศูนย์หกที่ออกติดต่อกันสองงวดหันป้าได้สามตัวแตกทั้งสองงวดบ่
แมน สามตัวแตกทั้งสองงวด
โอ้ย <laughs> โอ้ยผมก็เงืดคือกันนั่นแหล้วซื้อเลขตัวเก่า
เออ เออสามตัวแตกทั้งสองงวดเนาะ
เออ
เออช่วงนั้นสามตัวแตก สามสี่งวดเลี่ยนกันนี่สามสี่งวดซูซีซูซีมา มานี่
ช่วงช่วงนั้นติ
แมน มาเสียวสุดท้ายกับพระพิฆเนศกะหนึ่ง เก้าหกมันบ่ที่มันตกลงมานะ
ครับ ครับ
อันนั้นล่ะก็สามตัวแตก
อื
อ่าสามตัวแตกด้วยกัน
ม งวดนั้นก็ได้สามตัวแตก
เออเทียละร้อยละร้อยละร้อยไปก็มีแห้งเติมหนึ่ง
ครับ นี่ยังเติมหนึ่งดี
อ่า
เอ้าบัดนี้ก็เลยขึ้นมักเลขตัวเก่า
ขึ้นมาเลขตัวเก่า
เพราะว่าฝันเห็นคนตายผู้ชายเนาะญาติ
ผู้ชายญาติ
ตายไปแล้วแต่ว่าในฝันฝันว่าเพิ่นตายอีก
ตายไปแล้ว แมน
เป็นผี
เป็นผี
ก็เลยคิดว่าสิเป็นศูนย์หกตัวเก่า
แมนแล้วมันสิแมนบ่คือจังไดนี่ล่ะ
อื มก็บ่
อืม
แน่คือกันครับผม อันนี้คือ ในมุมมองของป้าเนาะแต่ว่าถ้า
อืม
ผมตีผมก็ตีสี่ศูนย์สี่เลยแล้วผมตี
พอดีต่อมาอันกะฝันฝันนั่นแล้วก็ แล้วไปละบาดนี้อันฝันเห็นลุงนะลุงที่มันเราเสียนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มานี่รับไปอีกมาลูกมามาเปลี่ยนห้องอะมารับไปอีกมาฝันว่าไปโน่นน้ำแทง
หลัง บัดนี้มานอนมามานอนห้องพัดลมฝันอีก
แมนมาฝันว่ามามาบ้านไอ้ผ่องนั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
อ่ามาบ้านลาดกาแฟน่ะ
ครับ
อืม กะว่าไอ้แผงผ่องทอนทองว่าซั่น ไอ้ผ่องน่ะท้อง
ท้อง
ท้อง
ร้านมองร้านกาแฟนั่นติ
แม่นเจ้าของร้านกาแฟ
เจ้าของร้าน
อ่าท้องซั่น
ฝันว่าเพิ่นท้อง
อ่า แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งศูนย์หก
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หก
แม่น
อะไรจะมาเหมาะเจาะกันขนาดนั้นคืนเดียว
อ่าบ้านเลขที่ บางหันโอ้ยเต็นห้องเพิ่นก็ฝันอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่ามันเป็นหยังที่มาเหมาะกันจังซี่ซั่นนี่
ครับ โอ้
แต่ว่าอันก็ลองลองลองเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะอันนี้น่ะแต่ว่าอัน
ครับ
อายุผู้นั้นน่ะอายุผู้ตายน่ะ ห้าสิบสามปี
เนี่ยก็ยังมาถึงเข้าตัวเน้นตัวสั่นเน้นหาสาม
อ่ามันเข้าตัวเน้นเฮาเป็นหยังคือวนเวียนอยู่กับห้าสามท่านี้
ครับ
เฮ้มันสิมาตัวนี้คือจั่งใด
อืม
อันนี้ก็คือพิจารณาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์หกนี่ถ้าเป็นสามเป็นสามตัวบ่ครับหรือว่าเป็นสองตัว
เป็นสามตัวเอาสามตัว
สามตัวนี่ตัวใดครับ
เอาหนึ่งศูนย์หกนะ
หนึ่งศูนย์หกเนาะ
แม่
เอาเป็นชอบนะครับชอบบ่เลขชอบบ่ครับหรือจังได
อ่า ชอบเลขชอบ
เลขชอบ
หนึ่งศูนย์หก
เลขชอบนี่คือ ชอบเพราะว่าฝัน
เพราะฝันได้นี่แหละเพราะว่าคันสิว่าไปเนี่ยมันสิหลายตัวโพด
นะครับเนาะ
คันเฮาสิซอยออกไปหมดหมดมันสิหลายโพด อืม
ให้ว่าเป็นตัวระวังก็ได้มันบ่ครับป้า
เออ
เอา
เอาบ่หนึ่งศูนย์หกกับเก้าศูนย์หกนี่ล่ะไป
เขียนว่าเก้าศูนย์หก
เก้าอยู่บ่เอาอยู่บ่
จักแล้ว
เพราะว่าไปบ้านโนนแพงดิ
หมู่เก้า
หมู่เก่าดิ
มาครับ
<laughs> เอาคือได้ว่าได้ยินว่าตาขานก็มาคือกันบ่
แมนครับ อาคารมักเลขเก้าหกศูนย์ เพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวเก่าว่าซั่น
แม่นบ่
ครับ
เลขอันเอกเลขออกเมื่อบ่นั่นน่ะมันมันพามักสิเป็นตาหัวดิ
ออกแปลกๆครับ
ออกแปลกๆเลขเลขโตเลขออกวันที่บ่ตรง
ออกมาให้คนถือ
ออกบ่ให้เพิ่นถือ
ครับ
คือจังงวดวันวันคู่บ่อืมวันคู่มันก็ออก ออกมาแบบชัดๆอืม
อ่าเดี๋ยวซูมเข้ามาจากหน่อยหนึงผมจะอธิบายเพิ่ม ชื่อเอากับตั้งแต่ตองวดกะ ต้องตั้งขึ้นมาอีกสิหน่อย มาไหมครับ
อืมข้ามไปได้ ได้บ่
ครับ
อืม
ตั้งแต่ตองวดนะครับได้หาสาม
ค่ะ ได้หาสาม
ครับผู้ใส่สามคนมาหาอยู่เพื่อน
แม่น
ก็เลยตีเป็นหาสาม บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
แม่น
ครับแล้วก็มาฝันเกี่ยวกับรถรถหาย
ค่ะ
ครับรถหายก่อน
อืม
หายอยู่วัดอาจารย์ไข่
อืม
ครับ ทะเบียนสามเจ็ดศูนย์ห้า บ้านนี้มาฝันว่าเอารถคันเก่านี่แหละสามเจ็ดศูนย์ห้านี่แก้ของไปขายแก้ผ้าไปขาย
แจกของไปขายค่ะ
นะครับ
แจกของไปขาย
ก็คือที่ป้าบอกคือถ้าฝันว่ารถคันนี้ถ้าฝันว่าหายนี่ ออกทะเบียนเลย
ออกออกอยู่ในหันล่ะ
ครับแล้วอีกอันนึงก็คือถ้าได้ซ่อม
ถ้าได้สอม
สิขึ้นค่าซ่อมให้ทันที
ขึ้น <laughs> แต่ว่ามือว่าเดี๋ยวได้สอมปะ
<laughs> ครับ
อ่าได้สอมเบรกโอ้ยเกียบอยู่เกียบส้นเขา
ครับ
อ่า
ก็เลย จับเลย ทะเบียนนะครับเนาะบานี้ป้าจับสามตัวให้มีเก้าห้าสามห้าห้าสามแล้วก็สามศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าจับออกมาจากทะเบียนรถ
อ่า จ้ะ
ครับแล้วก็ มาสรุปมาเน้น อ่าห้าสามศูนย์ห้า
จ้ะ
แล้วแล้วก็จับ เจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดจับจับออกมา
จับออกมา
นะครับล่าสุดที่ฝันมืออันนี้เมื่อคืนบ่ครับที่ฝันนี่เมื่อคืนว่านบ่เมื่อคืนหรือเมื่อคืนว่านเมื่อคืนว่านเนาะ
เมื่อคืนว่านนี่ อืมเมื่อคืนว่านนี่
คนที่ตายแล้วตายอีก
อืม
ป้าตีคนตายตีผีตีเป็นหก
ตีเป็นหก
ก็เลยมักเลขศูนย์หกคือเก่า
แมนมักเลขศูนย์หกคือเก่า
คันนิ่งว่าเลขสิมาศูนย์หกคือเก่า
อืมแต่ว่าอายุเพิ่นตายเพิ่นกะ ห้าสิบสามปีแม่
ครับห้าสิบสามปี
มันก็เลยเป็นวนเวียนอยู่นี่แม่
กับวนเวียนอยู่นี่
แม่น
ครับ บ้านเลขที่
มามาเลขที่ที่เพิ่นตายนะสี่ศูนย์
บ้านเลขที่ที่มันตายสี่ศูนย์
แม่น แต่พิจารณาเอาแต่ว่าเขาบ่ได้เขียนเด้อ
บ้านเลขที่มันตายสี่ศูนย์เนาะ บ่ได้เขียนครับ
บ่ได้เขียน
นะครับแต่ว่าจากความฝัน จากความฝันที่สองมือขึ้นว่านเนาะที่ว่าอ่า ที่เพิ่นท้อง
อ่าอ่า
ครับที่เพิ่นท้อง
ท้องคำเพิ่นท้องกับสี่ศูนย์ก็เป็นได้ อืม
ก็เป็นได้แม่นบ่ท้องปองท้องปองปองแม่นบ่ครับผู้หญิงสี่จังสี่ตีก็เป็นได้คือกันติ
ก็เป็นได้ ท้องปองปองผู้หญิงสี่น้ำสี่ ก็เป็นได้คือกัน
แต่ว่าป้าคิดว่าศูนย์หกบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์หก
แม่น อ่า
เอ้ยหนึ่งศูนย์หกบ้านเลขที่เพิ่นศูนย์หก
วันนี้ที่เพิ่นหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกเนาะ
อ่า
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์หก
อืม
นะครับป้าก็จับหนึ่งศูนย์หกหรือเก้าศูนย์หก
อืม เลขเลขออกวันอังคารพอไหม
นะครับ แม่นครับเร็ววันอังคาร
ออกแปลกๆอืม
พัดลมกับพัดดี
อืม
<laughs> เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ดอก
อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
อ่า เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะครับนะชอบตัวใดกะ
จัดไป
ก็เลือกเอาเนาะป้าเนาะให้เอฟ
เรียกเอา
ซีเพิ่นเลือกเอาซะ
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเน้นก็เน้นตัวเก่าหั่นละ คือหาสามกับศูนย์ห้านั่นละ
เลขอยู่ในนี่มันหลายตัวแต่ว่ามันมันเบิ่งแล้วมันซ้ำกันหมดเนาะมันซ้ำกันซื่อๆดอกเขียนออกมามันหลาย
ครับ ครับ
อืม
ให้ว่าเลขนี่มีสี่หางเลยครับที่จับออกให้เอ้ยห้าหางกับสี่หนึ่ง
อืม
ครับมีหาสามศูนย์ห้าเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดนี่คือที่จับให้
แม่น
นะครับที่จับให้สี่หางบานี้อาหากับสี่หนึ่งแล้วก็มาเลขชอบส่วนตัวจากความฝันเมื่อคืนว่านก็คือศูนย์หก
แม่น
เป็นทั้งหมดหกหาง
มันเป็นเลขสามตัวหรอกค่ะนะ
ครับ
อืม
เอาจังไหนกะล่อง ล่องเบิง เอา
นอนหลายแฮงฝันหลายตัวนี้ ส่วนสิมือหอกออกมือเอียอีกสองสามมื้อพุ่น
<laughs>
อ่า
อีกสองสามมื้อติ
เออ
ปานนี้ก็สิมีแต่สิมาย้ำนี่ครับบาดนี้
อ่า
ต่อไปสิมาย้ำเลขตัวเก่า
เอ้ยย่ำบ่ย่ำก็ฮ้องมาเลยเด้อ
ครับ เนาะห้องมาคือเก่าหั่นเนาะ
อ่า ฮ้องมาคือเก่า
งวดนั้นห้องมาบอก
ฮ้องมาสาสองงวดต่อกันเนาะ
ครับ
อ่า
ห้องมา
เที่ยแรกก็ฮ้องมาสามแปดแปดแม่นบ่
ครับสามแปดแปดมันออก
อ่าบัดนี้ก็ฮ้องมาก็ ศูไอ้เจ็ดศูนย์หกเจ็ด เจ็ด ศูนย์ห้าอ่า
เจ็ดศูนย์ห้าที่มันออก
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ดอืม
ศูนย์เจ็ด งวดที่ห้องมาสามแปดแปดนั่นมันออก แปดเจ็ดสาม
แม่น
แปดเจ็ดสามลดแต้มนึง
ลดแต้มหนึ่ง
ครับแปดแปดลดเป็นแปดเจ็ดก็จะเป็นสามตัว
อ่า
นะครับโอ้จังไดไก่ห้องมาบอกอีกแน่เนาะป้าเนาะ
เนาะ ฮ้องมาเนี่ย
อีดิ
อันหวยพรแต่แต่ต้นอันแต่อันแต่ตองหัวสิบ่ใครอยู่บ่มีคนมาอวยพรให้เนาะ
ครับ
มีเล็กน้อยสามคนน่ะมาอวยพรให้แม่เจริญรุ่งเรืองให้สุขๆมันมาอิหยังเจริญมันนี่แม่วางสิแม่
เอ้า ผู้ชายสามคนที่มาหาหันมาอวยพรบ่
มาขอกินข้าวมาขอกินน้ำ
อ๋อ
กินเฮาก็หาข้าวหาน้ำให้กิน
ครับ
หาข้าวหาน้ำให้กินแล้วบัดนี้โอ้ยแม่คือใจดีแท้ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองเด้อว่าซั่น
ครับอวยพรให้
อ่าอวยพร เฮาก็เออโตไปทางหน้าก็ให้สุขๆมันๆอิหยังเฮาก็เว้าไปกัน
ครับ
ครับครับครับ
คนบ่ฮู้จักกัน
คนบ่เคยรู้จักกัน
อื
อ่า
ม เอาจังไรก็อย่าลืมหาสาม <laughs>
<laughs> มีโตบ่มักบ่
ฮะ
มีมีมีอยู่ในนี่มีโตบ่มักบ่ <laughs> สิ
ตัวตัวบ่มักบ่ <laughs> โอ้สิเลือกเอาตัวคนมีโชคบ่มักมันบ่
สิเรียกว่าโตบ่มัก
ตัวบ่มักบ่ครับ
คือหกศูนย์บ่
ขั้นตัวบ่มักกะ โอ้ยศูนย์หกมันก็บ่บ่มักเลยมันเลขตัวเก่าเนาะ
อ่า
เอาว่าตัวมักก็ศูนย์ห้าไปตัวมักครับแม่นตัวมักศูนย์ห้า
<laughs> ตัวมากเอาไม่ได้ว่าตัวมากมันว่า เออ <laughs> เออ <laughs>
<laughs> ส่วนตัวบ่มักนี่ว่าอย่างนั้น อ่ะโอเคครับผมจ
เอาเอาไปั
งไดก็
เออ
รอความเคลื่อนไหวว่าสิมีเสียงแว่วๆห้องมาบอกอีกบ่เนาะป้าเนาะ
แมนแมนแมน
คันแม่นห้องมานี่แม่นล่ะ
แมน
คันแม่นห้องมาคือเก่านี่เตรียมตัวโลด
เอาสิพาตูดขึ้นตูดลงดอกบาดนี้
<laughs> ครับผม <laughs> เอาโอเคครับจังไดมื้อนี้ก็ขอบคุณป้าหลายๆครับผมครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ